ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ใน Goofy Tower Defense เช่นเคยนะ วันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนวิธีฟาร์มเงินกันนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ซึ่งผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมเนี้ยก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยนะ ก็อย่างแรกเลยนะฮะมาดูที่ tower ของเรากันก่อนนะ tower ที่ต้องใช้นะฮะจะใช้กันอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะ ตัวแรกก็คือ Gunslinger นะฮะอันนี้เป็นตัวที่ผู้เล่นใหม่มีอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวของ Imposter นะฮะ ใช้เพียงแค่ สอง ตัวนี้นะ ซึ่ง Imposter เนี่ยเป็น Tower ฟรีคุณก็สามารถดูได้จากคลิปสอนหา Imposter ที่ผมเคยสอนไปนะ ก็วิธีนะครับผมแนะนำให้คุณโซโล่นะ แต่ว่าจะโซโล่หรือไม่โซโล่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเงินต่อ wave เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันอยู่แล้วนะ เข้าด่านกันนะฮะ ซึ่งในด่านเนี่ยผมอาจจะอธิบายเร็วหน่อยนะ เพราะว่านั่นแหละมันเป็นวิธีแบบว่า speedrun นะ มันเน้นแบบลงหลายๆตาเข้าไว้ มันก็เลยต้องเร็วมากๆนะฮะ เพื่อให้แบบทันเวลานะ อย่างแรกเลยนะฮะ map ที่ผมแนะนำนะ จะมีสอง map ก็คือ map คริสต์มาสแล้วก็ทาโก้นะฮะเป็น map ที่จะมีโค้งค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็เพลงมาอีกแล้ว โอเคก็โหวต map มานะฮะ รอบนี้ผมจะเลือกด่านทาโก้แล้วกันนะ จะด่านไหนก็ได้แหละ แล้วก็ปิดเสียงเพลงไปนะฮะ เพื่อการลิขสิทธิ์นะ แป๊บหนึ่งต้องให้เกมมันเริ่มก่อน ยู ไอ มันกาก โอเค เร็วทำไมปิดแล้วมันยังมีเสียงเพลงเนี่ย โอเคฮะ อย่างแรกเลยนะ ให้เราวางตัวของปืนพกนะฮะ มา สอง ตัวก่อนนะ Gunslinger แบบนี้ แล้วก็เร่ง speed mob นะฮะ ให้กลายเป็นคูณ สิบ นะ เพื่อให้เกมเนี่ยมันเดินไปไวมากๆนะ แล้วก็วางตัวที่ สอง มาสำหรับ Gunslinger นะ แล้วก็วางตัวที่ สี่ มา โอเค แล้วก็หลังจากนี้ให้วาง Imposter ตรงนี้นะ แล้วก็หลังจากนี้เราต้อง spam Imposter ตรงหน้าบ้านมอนแบบนี้แล้วนะ เนี่ย ก็เน้นวาง Imposter ล้อมบ้านมอนเอาไว้นะ เนี่ยเน้นแบบหน้าหน้าหน้าบ้านไว้แบบนี้ ซึ่งเกมมันจะไวผิดปกติมากๆนะฮะ เพราะว่าผมปรับเป็นคูณ สิบ นะ อย่างที่บอกไป เนี่ย แล้วก็แค่สแปมตัว Imposter นะฮะ หน้าบ้านแบบนี้เลยนะ สแปมให้มันครบ สามสิบ ตัวไปเลยสำหรับตัวของ Imposter เนี่ย ก็วางเพิ่มวางเพิ่มมา ยิ่งวางเยอะยิ่งดีนะฮะสำหรับวิธีนี้ ต้องเน้นมือไวหน่อยนะ ถ้าเกิดทำนานๆอาจจะแบบว่าปวดมือหน่อยแต่ว่านี่แหละ มันเป็นวิธีที่คุ้มสุดในเกมแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เรียบร้อยตอนนี้ก็วาง Imposter นะฮะมาครบ สามสิบ ตัวแล้วนะ หลังจากนี้ให้เรากดรูปธงนะ จะเป็นการกดยอมแพ้ ซึ่งให้เรารอเงินตรงนี้นะ ให้รอเงินขึ้นเป็น สี่ร้อย ก่อน แล้วเราก็กด yes ไป โอเครอ นี่ฮะ คือ สี่ร้อย แล้วกด yes นะฮะ ก็จะเป็นการยอมแพ้แล้วก็ออกเกม แล้วก็เอาเงินกับ เอ็กซ์ พี เนี่ยเข้าตัวเรานั่นเองนะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็กลับมาแล้วพร้อมกับเงิน สี่ร้อย นั่นเองนะ ซึ่งมันจะไวมากๆเลยใช่ไหมตามที่เห็นนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นรอบที่แบบผมจับเวลาด้วย แล้วก็เล่นดีกว่านี้นะ เพราะว่ารอบนี้มันแบบมันต้องพูดแล้วก็เล่นไปด้วยทำให้มันแบบสมาธิไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวตัดภาพไปเลย โอเคก็โหวต map คริสต์มาสนะฮะ แล้วก็เริ่มมาจับเวลาขวาบนนะฮะ แล้วก็ปรับ speed mob เป็นคูณ สิบ แล้วก็วางตัวของ Gunslinger นะ มา สอง ตัวแบบนี้ แล้วก็รอมอนมันออกมานะ เนี่ยมันก็จะเริ่มออกมาแล้วก็มันจะยิงตายไวมากๆนะ แป๊บหนึ่งกำลังจะตายแล้วมอน แล้วก็วางตัวที่สามมาแบบนี้นะสำหรับ Gunslinger แล้วก็ตัวที่สี่ตามที่บอกไปนะ แล้วก็หลังจากนี้เป็นการวางตัวของ Imposter นะเนี่ยก็วาง Imposter มาตรงโค้งแรกแบบนี้ แล้วก็ที่เหลือนะจะเป็นการ spam Imposter ที่หน้าบ้านอย่างเดียวเลยให้มันครบ สามสิบ ตัวไปนั่นเองนะ โอเคก็วางครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เตรียมกดยอมแพ้ตอนที่มีเงิน สี่ร้อย แบบนี้ แล้วก็กดยอมแพ้มาจบนะฮะ ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาที ยี่สิบสอง วินะ แล้วก็หลังจากที่เราวาร์ปกลับมาตรงล็อบบี้แบบนี้แล้วนะฮะ ต่อให้เป็นเซิร์ฟ public ก็ไม่ต้องกลับไปเซิร์ฟ วี ไอ พี ก็ได้นะ คุณก็สามารถเข้าเล่นไปได้เลย แล้วก็เล่นกับคนอื่นก็ได้นะ แบบว่า speedrun จนเขางงไปเลยอะ่ะ ซึ่งเวลาเล่นจริงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทียี่สิบสองวิ แล้วก็ถ้าเกิดรวมกับเวลาเข้าห้อง แล้วก็เวลาในการโหวต map เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง นาทีนิดๆนะ คือถ้าเกิดตาละสองนาทีนะฮะหนึ่งชั่วโมงสามารถเล่นได้ประมาณ สามสิบ ตานะสรุปนะฮะเราจะได้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อชั่วโมงนั่นเองในวิธีนี้นะฮะก็จะเป็นวิธีที่ปวดมือหน่อยแต่ว่าค่อนข้างไวมากๆนะฮะแล้วก็ใครๆก็สามารถทำได้นะเพราะว่ามันแบบมันใช้ตัวแบบว่าหาง่ายๆนะไปวางกันสับวันนี้นะฮะก็สเวลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ